ไม่มีใครถามแต่อยากมาเล่า EP ที่ 4 คลิปนี้ผมก็จะมาเล่านะครับว่าผมมาทำงานที่อิสราเอลเนี่ยได้ทำงานอะไรบ้างนะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยผมทำงานที่อิสราเอลมาได้ 2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็มาอยู่ที่ทางภาคเหนือของอิสราเอลก็คือคิบบูตคาบี้นะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมมาทำงานที่อิสราเอลเนี่ยได้ทำงานอะไรบ้าง แล้วก็ทำวันละกี่ชั่วโมงนะครับ มีวันหยุดไหม แล้วก็ได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนี่พักเที่ยงครับ มาทานข้าวกันนะครับ วันนี้ได้เป็นเมนู เอ็นหมูตุ๋นนะฮะเอ็นหมูตุ๋นนะครับ อันนี้ผมปรุงมาสีสันดูเผ็ดเลยนะครับ เพราะว่าใส่พริกเผาพริกขั่วนะ ที่ใส่กับก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาทานข้าวกันนะครับ ก็ ทานข้าวกันนะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องเล่าก่อนนะครับว่า สมัครมาทำงานที่อิสราเอลเนี่ย โครงการ TAC เนี่ย เราไม่สามารถเลือกงานได้นะครับ หรือว่าระบุงานได้นะว่า อยากไปทำงานอะไร ตรงไหนสวนไหนไปอยู่กับเพื่อนได้ไหม ตอนแรกไม่สามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาทำงานที่อิสราเอลแล้ว เรามีเพื่อนนะครับ หรือว่าคนที่รู้จักหรือว่า มันมีตำแหน่งว่างเนี่ย เราสามารถย้ายไปได้ ขอล่ามหรือว่าขอออฟฟิศเนี่ยย้ายไปได้นะครับ แต่ว่าตอนแรกก็คือพูดง่ายคือว่าเสี่ยงดวงนะครับ ใช้แบบการสุ่มนะ เสี่ยงดวงมาเลยนะ ก็ ของ TAC เนี่ย ผมบินมาวันที่ 12 กรกฎาคม 65 นะ 65 6 67 68 ใช่ 65 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะ ก็ตอนแรกไม่รู้นะครับว่าจะได้มาตกสวนไหน ได้ทำงานอะไรนะ ก็หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จนะครับ ก็ พอใกล้จะถึงวันบินเนี่ย เราจะรู้นะว่า ได้ไปอยู่ที่ตรงไหนนายจ้างชื่ออะไร แต่ว่าไม่รู้นะว่างานอะไรนะครับ <coughs> ไม่รู้นะว่างานอะไร ทีนี้ก่อนที่ผมจะบินมาเนี่ย ทาง กรมแรงงานหรือว่า TAC เนี่ยโทรไปนะครับ โทรไปที่บ้าน ก็ถามว่า เคยไปเอาผึ้งไหมมีประวัติแพ้ผึ้งไหมคล้ายๆว่าเคยทำงานเกี่ยวกับผึ้งไหมผมก็คิดในใจนะ ว่าอาจจะได้มาตกสวนผึ้งนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเรารู้ตำแหน่งว่าเราจะมาตกแล้วก็ชื่อนายจ้างที่มาตกนะ ก็ตกคิบบูธคาบี้นะ ผมก็ไปค้นหาใน Facebook นะ นะครับไปค้นหาใน Facebook นะก็คือส่วนใหญ่มันมีแต่สวนกล้วยไง นะครับสวนกล้วยผมก็เลยทำใจ วันที่จะบินมาวัน จะบินมาอิสราเอลอ่ะก็เลยเช็คถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินอยู่ที่สนามบินนะครับว่าทีมงานสวนกล้วย แล้วทีนี้พอบินมาถึงอิสราเอลปุ๊บก็ตกสวนกล้วยจริงๆครับ แต่ว่าทีนี้มาตกก็คือดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคนไทยทั้งหมด ตอนนั้นมีประมาณ 16-17 คนนะ แล้วก็มีฟิลิปปินส์อีกประมาณ 10 กว่าคนครับ 12 คน ก็โอเค อย่างน้อยๆก็มีรุ่นพี่นะครับต่างๆ แล้วก็งานวันแรกก็ได้ไปทำที่สวนกล้วยนะ ก็ไปตัดใบไปอะไรนี่แหละครับแล้วก็มีแบกกล้วยบ้างนะครับแต่ว่าผมโชคดีหน่อยก็คือว่ามาทำงานแรกๆอ่ะ เขายังไม่ให้ไปแบกกล้วยก็คือจะให้ไปซ่อมคำพม่าโรงเรือนข้างบนนะกับพี่บอยนะครับก็คือคนที่มาพร้อมกันผมกับพี่บอยเนี่ยมาพร้อมกันนะ ก็ทำงานอยู่สวนกล้วยได้ประมาณสัก 5-6 เดือนครับเขาก็ให้ไปสอบใบขับขี่รถแทรกเตอร์นะจะต้องสอบใบขับขี่นะครับ ก็ สอบใบขับขี่เสร็จแล้ว ทางนายจ้างหัวหน้าเขาก็เลยว่าให้ผมเปลี่ยนมาเป็น มาทำงานช่วยที่สวนอะโวคาโด หลังจากนั้นก็มาอยู่สวนอะโวคาโดยาวเลยครับ ก็มีเพื่อนพีรยุทธ์นะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนพีรยุทธ์ก็เปลี่ยนไปทำงานที่อื่นแล้ว ก็ทำงาน วันละ 8-9 ชั่วโมงนะ 8-9 ชั่วโมงนะครับไม่ค่อยมี OT ครับคิบบุตนี่ครับคือข้อเสียของคิบบุตนะ จะไม่ค่อยมี OT นะครับ ทำงาน 8-9 ชั่วโมงแล้วก็นานๆทีจะได้ทำ10 ชั่วโมงครับเวลาที่จะมีแพ็คน้อยหนาหรือว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้แหละทำงาน ตั้งแต่ตีห้า ตีห้าครึ่งนะทำงานตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงบ่าย4 โมงเย็น ก็จะได้10 ชั่วโมงนะแต่ส่วนใหญ่ก็8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงครับก็ตีห้าครึ่งเลิกบ่ายงานบ่าย 3ประมาณนี้นะคิบบุตทีนี้ก็จะหยุดวัน เสาร์ ทุกๆวันเสาร์ยังไม่เคยทำงานวันเสาร์เลยนะครับส่วนใหญ่คิบบูธเขาจะไม่จ่ายนะเพราะว่า ค่าชั่วโมงมันแพงครับชั่วโมงละ50นะครับค่าชั่วโมงแพง วันเสาร์คิบบูธส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำงานส่วนใหญ่ก็จะมีแต่โมชาร์ปทำงานวันเสาร์นะครับแล้วก็วันศุกร์จะหยุดครึ่งวัน หยุดครึ่งวันก็คือได้ทำงานวันละ4 ชั่วโมงวันศุกร์นะ4 ชั่วโมง ครับผมก็ ทำงานก็ถือว่าโอเคนะมันมีวันหยุดวันเสาร์แล้วก็ทำงานวันที่4 ชั่วโมง ส่วนเงินเดือนก็ตามกรมแรงงานครับ ตอนนั้นผมมาเนี่ยมันค่าแรงขั้นต่ำมันอยู่ที่ ชั่วโมงละ29เช็ค ชั่วโมงละ29ก็ได้ เดือนละประมาณ 5,300 5,300 ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเรามีเวลาพักผ่อนเราทำงานแค่ 8-9 ชั่วโมงเนาะ 8-9 ชั่วโมงเรามีเวลาพักผ่อนเต็มที่ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจนะของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่า คิบบุตเนี่ยมันได้เงินเดือนโอเคอยู่แล้ว ตามกรมแรงงานแน่นอนอยู่แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆครบเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีโอที นะครับตอนมาแรกๆเนี่ย ผมก็ดูแล้วว่าได้อย่างน้อยๆได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย 5,300 เนี่ยก็โอเคเพราะบางที่มันไม่ได้ขนาดนี้ก็มีนะครับ บางที่ได้เยอะกว่านี้ก็มีนะครับแล้วแต่นะอันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องการทำงานนะ ครับค่าแรงก็เดือนละ 5,300 ตอนนี้ก็ขยับมาเป็น 5,500 5,600 5,700 5,800 ละ บางเดือนก็ 6,000 นะครับ 6,000 นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าบางคนเขาก็อยากได้เยอะกว่านี้เขาก็ย้ายงานนะ ย้ายงานไปอยู่โรงแพ็คผักอะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็ได้เยอะนะเดือนละ 8-9 พันก็มี 8-9 พันเช็คก็คูณ 9แต่ว่าตอนที่ช่วงผมมามันคูณ10กว่าเลยนะ 10.5 นะแต่ว่าไม่นานครับประมาณได้ประมาณสัก 5-6 เดือนนี่แหละ ช่วงนั้นนี่ถือว่า บูมเลยนะ รุ่นที่16 17นี่คนสมัครมาทำงานเยอะเลยนะครับเพราะว่า มันมีคน ทำเพจทำ YouTube อะไรนี่แหละแล้วเขาก็บอกว่าบางที่มันได้เงินเดือนเป็นแสนก็จริงแต่ว่ามันทำงานหนักนะครับ งานหนักโอกาสที่ จะมีหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนี่ก็เยอะนะครับแรงงานไทยนะเยอะเลยนะ อากาศร้อนทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอ ทีนี้ทำงานก็ ตื่นเช้า ทำกับข้าวส่วนใหญ่ตอนนี้ผมตื่นประมาณตี 4 ตี 4:30นะครับตี 4:30แล้วทีนี้ก็เริ่มทำกับข้าว อาบน้ำทานข้าวเตรียมของอะไรต่างๆก็จะเริ่มทำงานก็เริ่มตอกบัตร ตอกบัตรตอกเวลาประมาณ ตี 5:50นะครับแล้วทีนี้ก็ ถ้าช่วงนี้เก็บอะโวคาโดก็เก็บอะโวคาโดขึ้นรถ machine นะครับขับรถไถส่งบล็อกอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะครับ พักเที่ยงก็30นาทีนี่แหละที่ผมมาถ่ายมาไลฟ์สดมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆ พักเที่ยง30นาทีพักตอน 10:50 นะครับพวกพักโมงตอน 10:50 แล้วก็เริ่มทำงาน 11:20 25อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เลิกงานก็บ่าย 3 โมงกว่า 3 โมงนิดๆนะครับช่วงนี้ก็ 3 โมงนิดๆก็ถือว่าโอเคครับประมาณนี้งานก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าช่วงหมดช่วงฤดูเก็บเกี่ยวก็จะเป็นการ ตัดหญ้ากำจัดศัตรูพืชตัดกิ่งอะไรพวกนี้แหละครับงานเล็กๆน้อยๆนะ ก็ถือว่าดีครับอยู่คิบบูธมันก็ถือว่าโอเค นอนห้องแอร์ห้องนึงนอน2คนนี่ก็มาเล่าให้ เป็นแนวทางนะครับว่า ทำงานที่อิสราเอลได้ทำอะไรบ้างถ้าเป็นสวนกล้วยเนี่ยก็ วันประมาณวันอาทิตย์ วันจนถึงวันพุธพฤหัสเนี่ยเขาก็จะตัดกล้วยตลอดนะตอนเช้าตัดได้ประมาณสัก ที่แคมป์งานผมนะตอนเช้าก็ประมาณ 4-5 ลากบางวันก็ 6-7 ลากก็มีนะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักอยู่นะอยู่สวนกล้วยนะครับแล้วแบกกล้วยตอนนั้นผมได้แบกกล้วยประมาณสัก2 เดือนนี่แหละ นะครับแต่ว่าไม่เยอะมันเป็นช่วงที่กล้วยยังเล็กอยู่แล้วก็ไม่ใช่กล้วยใหญ่นะ ก็ กล้วยเครือนึงก็ประมาณ 50-60 กิโลนี่แหละครับก็ถือว่าหนักอยู่นะใครที่ไม่เคยได้ทำงานหนักๆมานะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะก็รายได้ก็ถือว่า โอเคนะครับ ความพึงพอใจแล้วแต่บุคคลเนาะบางคนก็อยากได้เยอะมากกว่านี้เขาก็จะไปย้ายงานแล้วก็นั้นต่างๆ ส่วนผมก็ถือว่าโอเคครับ สิ่งสำคัญเลยนะ ผมอยากฝากบอกนะครับว่าสำหรับคนที่จะมาทำงานที่อิสราเอล 1ความสบายใจครับ 2การโอเคกับงานแล้วก็3นะครับ เพื่อนร่วมงานนะ เพื่อนร่วมงานดี ก็ถือว่าเรามีความสุขเรา happy เพราะว่าเราต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยนาน นะครับ แล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะ ช่วยเหลือดูแลกันไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้ต่อไปผมก็จะมาเล่านะครับว่าEP ที่5เนี่ย นะครับ ว่า ในการทำงานที่อิสราเอลเนี่ย จะต้องเจอรูปแบบไหนบ้างนะครับ หัวหน้าเขาสั่งงานยังไง แล้วก็ในการขับรถไถเนี่ยต้องสอบใบขับขี่นะครับ แล้วก็ในการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ ในการทำกับข้าว หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ